หลายคนที่จับตามองนะฮะต้องบอกว่างานนี้อาจจะมีลุ้นครับกับคุณเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณนะฮะหลังจากที่ประกาศตัวโสดอยู่นานนะครับล่าสุดเห็นมีปาปารัสซี่นะฮะไปแชะรูปนะฮะโดยเฉพาะการทานข้าวหรือว่าการไปช้อปปิ้งกับคุณกึ้งเฉลิมชัยครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งก็เหมือนเป็นการตอกย้ำนะคะ เพราะว่าทั้งภาพหลุดที่ควงกันทานข้าวเนี่ยมันมีทรงผมที่ละไม้คล้ายคลึงกันด้วยนะคะ ก็ยิ่งทำให้คนจับตามองว่านี่คือรักครั้งใหม่ของเจนนี่หรือเปล่า โดยงานนี้ค่ะเจนนี่ได้ออกมาไขข้อปัญหานะคะ ข้อเท็จจริงในเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนกัน ซึ่งกึ้งเนี่ยเขาก็ชอบใช้ชีวิตสดๆแบบนี้ไปก่อน ส่วนทรงผมตนได้ถักตอนถ่ายแบบชุดว่ายน้ำทางกึ้งเนี่ยเขาก็ถักจริง แต่ว่าถักก่อนตนค่ะ โดยโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์จะเป็นยังไงก็ยังไม่ทราบ ส่วนเรื่องของเจสันเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นแค่เพื่อนที่ทำงานในวงการเดียวกันค่ะ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังจากปากเธอกันเลยค่ะ
ต่างคนต่างแบบโสดทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วเจนนี่ว่าเหมือนกับ คือตัวเจนนี่เองกับกึ้งเองก็ชอบที่จะใช้ชีวิตโสดๆแบบนี้ก่อนนะคะ เป็นเพื่อนกัน
อย่างล่าสุดมีภาพเหมือนไปกินข้าวด้วยกัน
ใช่ค่ะตลกมาก
อ่า
หนังสือกอสซิบมีแบบเจนนี่กับเจสัน อีกเล่มนึงมันเจนนี่กับกึ้ง
อ่าฮะอ่าฮะแล้วสรุปยังไงเอ่ย
ก็เป็นเพื่อนกันนะคะ
มันดูเหมือนจะยิ่งตอกย้ำไหมคะเพราะว่าไอ้คนก็จับตาคู่ของเจนนี่กับกึ้งอยู่เนาะแล้วพอมีภาพออกมา
จริง ๆ มันก็เหมือนกับ คือต่างคนต่างไม่ได้มีใครอะค่ะ พอไม่ได้มีใครมันก็พอเพื่อนกับเพื่อนเจอกันมันก็เป็นปกติอะค่ะ
ถือว่าคุยกันถูกคอไหมคะ
ยังไม่ทราบเลยเพิ่งแบบ คือมันก็เป็นเพื่อนกันนะพี่
ยังไม่ได้เปิดใจ
ใช่ค่ะ ยังค่ะ
อ่าใช่
ยังไม่มีอะไรค่ะ
เออ
ยังค่ะ
คนรักของสองคนหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่ะ ที่อดีตเป็นบทเรียน